สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้เราเห็นนกอะไรก็ไม่รู้ค่ะ มันมาเข้าอยู่ในบ่อปลาเขานะคะ ไม่รู้ว่ามันเข้าทางไหน ดูนะคะ มันออกไม่ได้ค่ะ เมื่อกี้เห็นอยู่สองตัวนะคะ เห็นไหมคะดำๆอยู่ตรงนู้นนะคะ นี่ค่ะ นกอะไรก็ไม่รู้ มันเข้าไปยังไงก็ไม่รู้ มันออกไม่ได้ค่ะ เจ้าของเขายังไม่มา ดูนะคะ เมื่อกี้มีสองตัวค่ะ แต่ว่าสงสัยเพื่อนจะพยายามช่วย แต่ว่าออกไม่ได้ดูสิคะ อ๋อมือจะสั่นๆหน่อย ดูสิคะ นางพยายามจะออกค่ะ นางหาทางออกอยู่ ไม่รู้ว่านกอะไรนะคะ น่าจะเป็นนกกินปลาแถวบ้านเขามั้งคะ เดี๋ยวมองหาทางก่อนนะคะ ว่านางจะออกทางไหนได้ จะช่วยนางยังไงดี นางเข้าไปตรงไหนเอ่ย อ๋อ เห็นแล้วเห็นแล้ว เบลล่าเดินไปเปิดประตูตรงนู้นได้ไหม
โอเค แล้วใครจะเปิด
นี่ค่ะ มีประตูอยู่ตรงนู้น เห็นไหมคะ เดี๋ยวให้เบลล่าเดินไปเปิด นี่ค่ะ นางบินชน เขามีตะข่ายนะคะ เขามีตะข่ายอยู่ ชนอีกแล้ว เบลล่ากำลังเดินไปเปิดประตูค่ะ เปิดได้ไหม ทำได้ไหม นางมาตรงนี้แล้วค่ะ <coughs> ยกได้ไหม พอไม่ต้องกว้าง โอเค แล้วก็เดินมาไล่มันตรงนี้ นี่ค่ะ นางอยู่ตรงนี้ โอ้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 ค่อยๆ อย่าทำให้มันตกใจให้มันเดินไปเรื่อยๆ โอเค <coughs> มันหาทางออกไม่ได้ โอ้ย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  นางจะออกตรงไหนหนอ ไปเปิดประตูให้ออกแล้วไปออกทางประตูแล้ว ค่อยๆไปไล่อย่าให้มันตกใจค่อยๆกำลังไปละไม่เลยละ <coughs> เวลาเดินห่างๆไม่ต้องไปถึงประตูเดินอยู่ตรงนั้นแหละ รออยู่ตรงนั้นแหละ เห็นประตูไหมออกทางประตูเร็ว ไม่แม่บอกนก ให้นกออกทางประตู เอาค่อยๆเดินเข้าไป ค่อยๆ นางเข้าไปได้ยังไงน่ะ <coughs> ขึ้นทางประตูซะขึ้นนะอีกหน่อยเดียวขึ้น ขึ้นไปนั่นแหละนั่นแหละขึ้นไปเลย ลุ้นค่ะลุ้นลุ้นให้นางขึ้น เดินออกไปเร็ว เห็นไหมนั่นแหละประตู เบลล่าอยู่ตรงนั้นแหละ อุ้ยนางจะออกได้ไหม ประตูอยู่นั่นไม่ต้องหันมาออกไปเลย เดินออกไปเร็ว <coughs> โอ้ยนางไม่เห็นประตู ทำไงดี เวลาเดินอ้อมมาทางนี้ โอ้ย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  ประตูอยู่ตรงนั้นน่ะอีกหน่อยเดียวเองออกไป นี่อ้อมมาทางนี้อ้อมทางนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะออกแล้วจะออกแล้ว ออกได้แล้วนางเห็นแล้ว <laughs> ดีใจจังเลยนางออกแล้วนางไปแล้วค่ะไปแล้ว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  เย้ ไปแล้ว โอเคค่ะนางออกไปแล้ว เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปปิดประตูคืนเขาก่อนค่ะ โอเคนะคะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย